สำหรับคืนนี้นะคะ ก็เป็นคลิป ถ่ายทำให้ดูในช่วงเลิกงานในช่วงฤดูหนาวในช่วงที่หิมะตกเนาะ <laughs> เผื่อทุกคนคนไหนที่สนใจอยากจะมาอยู่นิวยอร์กนะคะ ก็ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะและก็แล้วกันนะคะ คลิปนี้ว่าจะอยู่ได้ไม่ได้ก็จะได้ตัดสินใจถูกนะคะ ทุกคน ลงอย่างนี้นี่ท่าทางจะลงทั้งคืนนะทุกคน เนี่ย ตอนนี้มันยังไม่หนานะ ตรง driveway นะทุกคนนะ เข้าบ้านกันจ้า เย็นมาก วันนี้คุณสามีสงสัยนอนหลับแน่ๆเลยไม่มาเปิดประตูให้เราเนี่ย โอ้ยตายแล้วดิฉันก็ต้องหากุญแจเปิดอีก Hello. Yeah, I couldn't open the door. Hi มายา มายามารอกิน snack ละ You need snack? นี่เห็นไหมหลังเลิกงานมารอกิน snack ตลอดเลย ชีวิตหลังเลิกงานนะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณเกือบ3 ทุ่มเนาะ ขวัญจะเลิกงาน ประมาณนี้นะคะ ประมาณเกือบ3 ทุ่มนะคะ2 ทุ่มกว่าก็เริ่มออกจากที่ทำงานมาแล้วเนาะก็กว่าจะถึงบ้านก็3 ทุ่มกว่าเกือบ4 ทุ่มนะคะ วันไหนหิมะลงก็ต้องขับรถช้าหน่อย เพราะว่า บางทีถ้ามันลงหนักนะ จะขับเร็วไม่ได้เลยนะคะ แต่วันนี้นี่ ถือว่าโอเคเลยหิมะมันร่วงลงมาแล้วมันก็ละลาย ตามพื้นมันก็กลายเป็นน้ำไปเหมือนฝนตกอะเนาะเฉอะแฉะไปหมด เดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ ตามท้องถนนเนาะ หิมะก็ลงเรื่อยๆนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่หนักมากเนาะ ก็ยังพอขับรถได้สบายๆจ้า แต่ขวัญจะไม่ขับเร็วมาก เพราะว่าถนนมันจะลื่น เพราะถนนมันแฉะมากตอนนี้ ด้านหน้าที่เราเห็นทุกคนนะคันเล็กนะอันนั้นนะตักหิมะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นกระบะที่มี ที่คลีนหิมะด้วยเนาะ อันนี้สงสัย อ๋อเข้ามาคลีนตรง ด้านข้างอ่ะ ขวัญต้องขับตามตูดเขาละปล่อยให้เขาคลีนไป ไม่อยากแซงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวแซงไปแล้วรถ ข้างหน้ามันสวนมาเดี๋ยวขวัญจะขับตามเขาดีกว่า ไม่กล้าแซงเพราะเกิดรถข้างหน้าสวนมาแล้วทีนี้เรา เร่งไม่ทันไงเดี๋ยวเบรก ไม่ทันแล้วก็ถนนลื่น มันขึ้นเนินพอดีนะทุกคน โอ้ยหนอ ตายตายตายก่อนจะพยายามขับให้มันพ้นนะเนี่ย ตายตายขอแซงดีกว่านะ ขอแซงดีกว่านะคะ ไม่ไหวแล้ว ขับเร็วไม่ได้นะโซนนี้เพราะว่าหิมะเยอะมาก ขวัญออกมาจากในเมืองแล้วเนาะ สังเกตเห็นไหมว่าในรถขวัญมันจะมืดๆแล้วไม่ค่อยมีแสงไฟอะไรเยอะแล้ว ออกมาแถวรอบนอกแล้วตอนนี้ ก็ค่อยๆขับคลานไปนะทุกคนไม่กล้าขับเร็วมากเนาะ อยากบอกว่าสภาพบนไฮเวย์ ก็ไม่ต่างจากถนนเล็กเลย แต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันไม่มีรถวิ่งเลยนะตอนนี้นะ รถ truck รถอะไรรถคันใหญ่ๆเขาหยุดวิ่งกันไปหมดเนาะเขาจอด พักข้างทางกันหมดเลยนะคะ เชื่อไหมว่าบนไฮเวย์เนี่ยตอนเนี้ยมีขวัญอยู่คันเดียว ดูปากทางเข้าบ้านสิทุกคน ถ้าหิมะมันลงเยอะๆอย่างนี้เนาะกลางคืนบางทีเขาก็ปล่อยให้มันลงเยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวตอนดึกมารถ หิมะเขาก็มาไถหิมะกัน บางทีก็ตี 3ตี 4นะทุกคน เพราะว่าเขาต้องคลีนถนนก่อนที่คนจะออกไปทำงานเนาะแต่อีเรานี่เลิกงานดึกนี่สิลำบาก ใกล้เข้าเขตบ้านขวัญแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ อ้าวนี่เหมือนจะมีรถ มี snowplow อยู่ข้างหน้านะ ใช่เขาจอดอยู่ข้างหน้าจอดรออยู่ข้างหน้า มีรถไถหิมะนะคะเนี่ยเขาเริ่มออกมาไถหิมะแล้ว ดีเลยเนี่ยคันใหญ่ๆข้างหน้าขวามือนี่นะคะทุกคนเนี่ย เขาก็ทำงานทั้งคืนนะถ้าหิมะลงอย่างนี้ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวขวัญจะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วอีกนิดเดียว อ้าวนี่ซอยเข้าบ้านเลยทุกคน ยิ่งหนักเพราะว่าอยู่บนเขา หิมะลงเป็นเม็ดน้ำแข็งเลยนะทุกคนจะได้ยินเสียงไหม ถึงบ้านละ ขอเปิดกระลาดก่อนไฟมันจะได้ส่องให้เห็นเนาะ เย้ถึงบ้านเลยจ้าทุกคน ถึงบ้านด้วยความปลอดภัยจ้า ถ้าจะลงหนักทั้งคืนเหมือนกันนะทุกคน ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว โอ้ยทุกคน ในที่สุดก็ถึงบ้านนะคะ <laughs> ถึงบ้านด้วยความปลอดภัยจ้ะ ลุ้นแทบตายนะวันไหนหิมะลงแล้วขับรถกลับบ้านเนี่ย โอ้ยหนอ <laughs> คิดว่าเป็นยังไงล่ะทุกคน ขอเปิดไฟแป๊บ เอา จอดรถก่อน เป็นไงล่ะทุกคนคิดว่าอยู่ได้ไหม <laughs> อยู่นิวยอร์กช่วงหน้าหนาว ไปเข้าบ้านกันดีกว่าค่ะ ก็สำหรับคืนนี้นะคะ ก็เป็นคลิป ถ่ายทำให้ดูในช่วงเลิกงานในช่วงฤดูหนาวในช่วงที่หิมะตกเนาะ <laughs> เผื่อทุกคนคนไหนที่สนใจอยากจะมาอยู่นิวยอร์กนะคะ ก็ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะและก็แล้วกันนะคะ คลิปนี้ว่าจะอยู่ได้ไม่ได้ก็จะได้ตัดสินใจถูกนะคะ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวขวัญจะเข้าบ้านแล้วค่ะ ขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันมาตลอดทาง แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอดทางนะคะสำหรับใครที่ดูจนจบเนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า เอานี่จะให้ดูบรรยากาศ ตรงทางเข้าบ้านขวัญนะทุกคนดูนี่ ลงอย่างนี้นี่ท่าทางจะลงทั้งคืนนะทุกคน เนี่ย ตอนนี้มันยังไม่หนานะ ตรง driveway นะทุกคนนะ พอเช้ามาถ้าลงอย่างนี้ทั้งคืนน่ะ เช้ามา ก็งานเข้าแล้วทุกคน เดี๋ยวบ๊อบได้ไถถนนแต่เช้าเลย ได้ไถทางออกบ้านเนาะ ไปเข้าบ้านจ้ะ เข้าบ้านกันจ้า เย็นมาก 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 ไม่ได้ใส่หมวก หัวเปียกหมดทุกคนเลย วันนี้คุณสามีสงสัยนอนหลับแน่ๆเลยไม่มาเปิดประตูให้เราเนี่ย โอ๊ยตายแล้วดิฉันก็ต้องหากุญแจเปิดอีก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหากุญแจก่อนหากุญแจก่อน ทุกทีมายืน รอเปิดประตูให้วันนี้หิมะลงเยอะ สงสัยหลับ นี่เห็นไหมดูทุกคน เปียกมาลอกมาแลกเลยเนี่ย กระเป๋าก็จะถือกุญแจก็จะเปิด โอ้ย หิมะก็ลง โอ้ยทำไมมันกุญแจไม่เข้ารูเอาได้แล้วทุกคน ลำบากลำบนเนาะ เอาทำไมกุญแจมันเปิดไม่ออกอ่ะ เอาโอเคได้ละทีที get in อีเมลก็ โอ้โห ทุกคนดูสภาพ ดูสภาพ ดูสภาพดิฉันก่อนค่ะทุกคนเอ้ย Hello. Yeah, I couldn't open the door. I got it now because I have so many things in my hands and it's snowing.
I was waiting there for you, and then
Huh?
you stayed in the car.
Hi Maya. มายามารอกิน snack ละ You need snack นี่เห็นไหมหลังเลิกงานมารอกิน snack ตลอดเลย เดี๋ยวแม่หา snack ให้ ทีที you want snack also? ทีที ฮะ You want snack also? เดี๋ยวแม่หา snack ให้ เจ้าเหมียวเนี่ย เวลาเลิกงานจะมารอตลอดนี่ รอกิน snack นี่ นี่เห็นไหม รอเลยล่ะ รู้หน้าที่ รู้หน้าที่ เอาลงมาลงมา get down มายา get down get down ให้เจ้าสองตัวนี้ก่อนนะ Hold on มายา hold on. Your snack. Don't eat too much. ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะทุกคน ราตรีสวัสดิ์ไปกับเจ้าสองตัวนี่จ้า